สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรรชัย เล่าตอนเป็นวัยรุ่นเป็นอีกหนึ่งพิธีกรผู้ประกาศข่าวขวัญใจของคนไทยเลยล่ะครับสำหรับหนุ่มกรรชัยเพราะมาแรงมากแถมยังช่วยคลี่คลายปัญหาได้ตั้งหลายอย่างซึ่งไม่นานมานี้เจ้าตัวก็ได้มาออกรายการ The Driver ทางช่อง YouTube ด้วยซึ่งก็ได้เปิดใจเล่าถึงตัวเองตอนวัยรุ่นเลยว่านิสัยไม่ดีและเจ้าชู้ถึงขั้นที่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศและสุดท้ายทุกอย่างก็จบลงได้เพราะตัวเองยอมรับผิดพิธีกรได้ถามว่าพี่แสบขนาดไหนผมอยากรู้เพราะว่าข่าวพี่ตอนวัยรุ่นก็เอาเรื่องเหมือนกันหนุ่มตอบว่าพี่ก็เคยเป็นคนเกเรคนดื้ออะแต่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคือพี่เคยเจ้าชู้เลวถึงขั้นที่แทบไม่มีแผ่นดินจะอยู่ณตอนนั้นอะในยุคนั้นไม่มีสื่อโซเชียลนะแต่พี่อะถูกด่าจนพี่เองต้องหนีไปอยู่เยอรมันพิธีกรถามต่อว่าเฮ้ยขนาดนั้นเลยหรอหนุ่มตอบว่าจริงคิดว่าแบบกลับมาก็คงจะจบแล้วแต่ไม่จบเว้ยกลับมากูก็ยังถูกด่าพิธีกรถามต่อว่าแล้วเรื่องมันจบได้ไงหนุ่มตอบว่าสุดท้ายเรื่องมันจบตรงที่ว่าพี่อะไปออกรายการพี่สรยุทธ์แล้วพี่ก็ยกมือไหว้พี่บอกว่าอย่าไปด่าผู้หญิงเลยผู้หญิงเขาไม่ได้ผิดหรอกผมเฮียเองไม่ดีเองที่ไปหลอกเขาแบบนั้นพิธีกรถามต่อว่ามันถึงจะซาลงใช่ไหมหนุ่มตอบว่ามันก็จบเพราะเชื่อว่าคนไทยอะเขาแค่ต้องการให้คนที่ผิดยอมรับว่าตัวเองผิดไม่ใช่มานั่งแถอันนี้ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งในชีวิตที่พี่เอามาทำในรายการเพราะว่าสังเกตคนที่มาออกรายการโหนกระแสสังเกตดีส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนมาแถนะเละทุกรายแต่ถ้าเกิดคุณมาด้วยความจริงใจความชัดเจนอะทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายนะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ